สวยจังหู ไม่รู้มีแฟนแล้วไหม ตัวน้องชื่ออายไร ช่างสวยโดนใจเหลือเกินอยากเดินไปทักอยากรู้จักกับเธอคงเป็นรักแรกเจอของพี่คนนี้แน่นอน อีทำพรื้ดี อยากมีแฟนสวยสวยพันนี้ต้องใช้วิธีไหนดีให้เธอคนนี้มาเป็นแฟนของเรา เช้าเย็นเฝ้าแลหาคิดถึงหน้าของเธอทุกวัน เขานอนยังหลับฝัน เห็นเธออยู่ทุกๆคืน ยืนใจลอยทุกที ที่เห็นเธอผ่านหน้าเราไป หัวใจสั่นๆหวั่นไหว ไม่รู้ต้องทำพรือดี อยากได้เธอมาเป็นแฟนไม่อยากปล่อยให้เป็นพันนี้กลัวสักวันนี้มีใครสักคนมาแย่งเธอไป ในใจทั้งรักทั้งห่วงอยากเดินควงเป็นแฟนของเธอสงสัยว่าเจอ หลุมรักที่เธอขุดดักไว้ จึงตกหลุมรักเธอจนเม็ดหัวใจปีนขึ้นมาไม่ได้ ไม่รู้ว่าใส ใจมันเพ้อคิดถึงเธอทุกวัน เพิ่งรู้ตัวว่าหัวใจ ของฉันนั้นหลงรักเธอแต่ไม่หันแลงกับเธอทำได้แค่ยบรักยบชอบก็กลัวคำตอบตรงข้ามกัน หากเธอนั้นมีแฟนอยู่แล้วและแลไม่มีแววว่าเธอคิดสนใจคนอย่างเรา ฉันคงต้องโทรถามเธอ ว่ารักเธอได้ไหม หรือแค่ชอบก็ได้คบกันไว้อย่าได้คิดรังเกียจกัน ทุกคืนฉันจะโทรหาเต็มใจซ้อนถ่ายทุกวันไปไหนก็ไปกันยินดีรับใช้ด้วยใจรักจริง ขอแค่คุณคนสวยรวยน้ำใจไมตรี ไม่รังเกียจฉันคนนี้ก็ยินดีทำได้เพื่อเธอทุกอย่างก็ฉันรักเธอด้วยใจจริงไม่ลอกลวงไม่คิดทิ้งขว้างขอใช้ชีวิตรวมทางวันข้างหน้ากับเธอด้วยรักแท้แค่เราสองคนมาลองคบกัน จะไม่มีวันจะทำเธอเสียใจ จะรักเธอคนเดียวเมื่อใจ ขอสัญญากับเธอด้วยรักแท้ จะรักแท้แต่เธอเพียงคนเดียว ยืนใจลอยทุกที ที่เห็นเธอผ่านหน้าเราไป หัวใจสั่นๆหวั่นไหว ไม่รู้ต้องทำพรือดี อยากได้เธอมาเป็นแฟน ไม่อยากปล่อยให้เป็นพันนี้ กลัวสักวันอีมี ใครสักคนมาแย่งเธอไป ในใจทั้งรักทั้งห่วง อยากเดินควงเป็นแฟนของเธอ สงสัยว่าเจอหลุมรักที่เธอขุดดักไว้ จึงตกหลุมรักเธอ จนมัดหัวใจปีนขึ้นมาไม่ได้ ไม่รู้ว่าใส ใจมันเพ้อคิดถึงเธอทุกวัน เพิ่งรู้ตัวว่าหัวใจ ของฉันนั้นหลงรักเธอ แต่ไม่หันแลงกับเธอ ทำได้แค่ยบรักยบชอบ ก็กลัวคำตอบตรงข้ามกัน หากเธอนั้นมีแฟนอยู่แล้ว แล่แล่ไม่มีแวว ว่าเธอคิดสนใจคนอย่างเรา ฉันคงต้องโทรถามเธอ ว่ารักเธอได้ไหม หรือแค่ชอบก็ได้ คบกันเอาไว้อย่าได้คิดรังเกียจกัน ทุกคืนฉันจะโทรหา เต็มใจให้สอนถ่ายทุกวัน ไปไหนก็ไปกัน ยินดีรับใช้ด้วยใจรักจริง ขอแค่คุณคนสวย รวยน้ำใจไมตรี ไม่รังเกียจฉันคนนี้ ก็ยินดีทำได้เพื่อเธอทุกอย่าง ก็ฉันรักเธอด้วยใจจริง ไม่ลอกลวงไม่คิดทิ้งขว้าง ขอใช้ชีวิตรวมทาง วันข้างหน้ากับเธอด้วยรักแท้ แค่เราสองคนมาลองคบกัน จะไม่มีวันจะทำเธอเสียใจ จะรักเธอคนเดียวเมื่อใจ ก็สัญญากับเธอด้วยรักแท้ จะรักแท้แต่เธอเพียงคนเดียว